มาอีกแล้ว
วันหลังให้อาจารย์ลองตีบ้างไหมจะได้แม่นอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ได้มันต้องให้ต้นฉบับตี
อ่าฮะ
ผมผมไม่มีหน้าที่ตีระฆังผมมีหน้าที่พูดหลังจากที่ระฆังมันตี
อ๋อโอเค
แล้วก็หยุดเมื่อระฆังตีเพื่อแล้วบางทีมันจะมีรัวใช่ไหม
อือฮึ ใช่แก้งแก้งแตงหมดเวลา
แตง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  เออ
คือหมดเวลาก็แก้งแก้งแล้วก็แก้งหมดเวลาถ้าเลยจากแก้งไปก็แก้ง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 แล้วจากนั้นก็จะไม่ได้มีเสียงระฆัง
เออ อ่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ เออ
<laughs> เพราะจะเป็นระฆังบิน
<laughs> แต่ไม่ตั้งแต่
แต่ยังไม่มีใครโดน
ไม่เคยโดนมีใครบินใช่ไหม
ไม่มีใครโดนระฆังบินสักคนเดียวเพราะทุกคน
โอ้อันนี้ขู่ไว้
เพราะทุกคนมีความรู้สึกว่ารักที่จะได้ยินเสียงระฆังต่อไปก็เลยให้ความร่วมมือด้วยดีว่าเมื่อหนึ่ง
โอ้ เออ
ครั้งผ่านไปปั๊บ
ใช่
รีบเก็บรีบจบสรุป
ใช่ ก็เหมือนกับที่บอกว่าผู้แทนดีต้องมีอะไรบ้างเนี่ยนะ
จุดจุดจุด
คือทั้งหมดเนี่ยคนที่มาเป็นผู้แทนได้ผู้แทนก็คือถ้าเราพูดกันภาษาที่เรารู้จักก็คือสส
ค่ะสส
เพราะชื่อเต็มๆมันคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นี่ไง
ใช่ไหมฮะ
แต่พอตอนที่พี่เข้าไปเป็นสสปั๊บพี่บอกสสน่าจะมาจากคำว่า
คำว่า
ผู้เสียสละเพื่อส่วนรวม
โอ้ แล้วจริงๆมันใช่ไหม
ใช่ต้องอย่างนี้ต้องผู้เสียสละเพื่อส่วนรวมมันถึงจะรู้สึกจิกเข้าไปในหัวใจกระตุ้นไปในหัวใจว่าฉันต้องทำอย่างนั้นนะ
โอ้ เออ เออ
อันนี้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เออ
มันรู้สึกตำแหน่งลอยจังอะไรเงี้ย
ทีนี้ ทีนี้เขาอย่างนี้ไงครับบอกว่ามันจะเคารพตอนเลือกตั้งนะเคารพประชาชนนะตอนอยู่ในช่วงกระแสว่าไหว้หมดนะฮะ
ครับไหว้ ไหว้หมดแม่คงแม่ค้า
เออแต่พอเป็นผู้แทนขึ้นมาแล้ว
ทุกคนต้องไหว้เขา
โอ้
ท่านครับท่านคะ
เออ
ท่านคะท่าน
เออกว่าจะเข้าพบเข้าบางทีอะไรเงี้ยนะ
ชื่อเล่นเป็นชื่อท่านหมดเลยนะ
เออท่านตรงอย่างเงี้ยนะอ่าบางทีไปที่นั่นมีอะไรอ่ะฮะมีอะไรกันฮะมีอะไรกันเออผมดูก่อนไม่รู้จะว่างหรือเปล่านะผู้เจ้า
เออ
มันทำไมเป็นอย่างนั้นไม่รู้นะ
ประตูต้องขยายอ่ะ
เออคือคือตรงนี้พอเราให้ดาบอาญาสิทธิ์ให้เขาเป็นผู้แทนแล้วจากนั้นเขาจะทำอะไรก็ได้
โอ้ไม่จริงนะ
นี่ไง
ไม่จริงนะ
ใช่ไหม
เออถ้าแปลว่า
เขาจะเอาอะไรก็ได้บางทีจะไปเป็นงูเห่าก็ยังได้เลยจากตอนแรกเราเลือก
ปลาไหลก็ยังได้
<laughs> ตอนแรกเราก็เลือกสสนะเอ๊ะแต่เอ๊ะพอเขาไปปฏิบัติหน้าที่มันเป็นงูเห่านะ
เออ เออแล้วรุ่นเราก็มีปลาไหล
เออ <laughs> ใช่ไหมเอาไหลไปไหลมาเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ป่ะ เด็กรุ่นใหม่เขาไม่ได้ยินคำนี้สมัยก่อนเนี่ยสื่อมวลชนตั้งให้นะ
อืม เออใช่
แก๊งงูเห่า
เออ
เออค่ายปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วก็มีอะไรนะเออเออเออไม่กินเส้นอะเกาเหลา
เออ เออ เกาเหลาไม่เข้ากันอีก
เออ เกาเหลาคือไม่เข้ากันอีกเออตอนนี้เราก็เลยอ๋อหนมจีนเออทำไมหนมจีน
เออเออ เออไม่ไม่ไม่มีน้ำยา
เออนี่เห็นไหม
เออ
เขาตั้งคำฉายาให้
อืม
สะดุ้งบ้างไหม
เออ
สะดุ้งบ้างไหมโอ้ต้องถามทางโน้นสะดุ้งบ้างไหมว่าเขาหมายถึงอะไรเออ
ใช่ เออ เออ คือไอ้ความเป็นผู้แทนเนี่ยผมว่าเราเลือกกันมาโอ้โหกี่ยุคกี่สมัยเนี่ยนะ
เลือกตลอด
ซึ่งในเรื่องเนี่ยในตอนที่ในเทปที่พูดถึงเนี่ยผมว่าพูดในบริบทวันนั้นเนี่ยเพราะตอนนั้นมันจะมีเลือกตั้งตอนปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าไง
ยี่สิบเท่าไหร่ปี
ยี่สิบแปดปีไปแล้ว
เออฮะสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ใช่ไหม โอ้โหท่าน
ณบัดนี้สองพันห้าร้อยหกสิบกว่า
หกสิบกว่าเนี่ยคุณสมบัติเหล่านี้ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบสักทีหนึ่ง
เกือบสามปี สิ่งที่เราพูดวันนั้นมันก็เป็นการกระตุ้นเตือนจิตสำนึก
ในวันนี้
ของทุกคนในวันนี้
ว่าวันนี้เนี่ยเราเรามีผู้แทนอย่างที่เราคาดหวังว่าต้องการบ้างหรือยังถูกไหมฮะ
เออผู้แทนที่ดีต้องมีจุดจุดจุดอะคุณไปเติมช่องว่างกันเอาเองถ้าคิดจะลงมาเป็นผู้แทนราษฎรนะคะเออ
ถูกไหมฮะ โอ้ อู้อ่า ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็บอกว่าคือคล้ายๆว่าพระอาจารย์พยอมก็บอกต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อยเจ็ดประการถูกไหมที่พูดถึงเนี่ยนะเอาแค่ว่าประการเดียวให้มันได้ก่อนเลย
ค่ะ อ่ะคือ
ไม่รู้แหละเอาอย่างพระอาจารย์พยอมบอกว่าต้องมีหิริโอตตัปปะตรงนี้นะ
อายชั่ว
อ่า
กลัวบาป
ใช่ไหม
อายที่จะทำชั่ว
เออ
อาจารย์คนที่เขาคุ้นชินกับการทำอย่างเงี้ยเขาไม่รู้หรอกว่านี่คือความชั่ว และการกระทำชั่ว
ไม่รู้หรือว่ารู้เลยว่ายังทำ
บางคนไม่รู้นะ
เอาจริงเปล่า
อ้าวอย่างนี้ชั่วเหรอ
อ๋อเหรอ
เออ
เอาอย่างนี้นั่นเหรอ
บุกรุกเงี้ยชั่วเหรอ
เออ
เออ
เอาเสียบบัตรแทนกันเงี้ยชั่วไหม
เออเห็นไหมเขาไม่รู้
เออ อะ
เขาไม่รู้
แล้วถ้าเกิดเสียบบัตรแทนกันได้เนี่ยทำไมต้องเลือกตั้งมาให้มันเยอะแยะมากมายเลือกมาคนเดียวก็พอที่เหลือก็เสียบกันไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
ก็เหลือคนเดียว เออใช่ไหม
อ่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องมีคำจำกัดความขยายผลของคำจำกัดความขยายออกไปให้เขาเข้าใจตรงกัน
เออ
แบบที่พี่เคยยกตัวอย่างว่า
ใช่
ขับช้าชิดซ้าย
เออ
แต่ปรากฏว่าเขาขับแปดสิบเขายังอยู่เลนขวาสุดของมอเตอร์เวย์
อืม
แล้วเขาบอกนี่เร็วของเขาแล้วนะ
เออ
เร็วของเขาแล้วนะ
ใช่
เห็นไหมเพราะฉะนั้นคำว่าขับช้าเนี่ย เราใส่รายละเอียดลงไปได้ไหมว่า
อืม
ต่ำกว่าแปดสิบถือว่าขับช้า
อืม อืม
กรุณาชิดซ้ายเอ้ยอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเออมองหน้าปัดอุ้ยตายแล้ว
อืม อืม
ยังไม่ถึงแปดสิบเลยอ่ะชิดซ้ายชิดซ้าย
เออ
อันนี้แปดสิบแล้วก็ตายไปอยู่นั่นแหละไอ้ไอ้รถที่ตามมาเป็นขบวนยาวร้อยกว่าเนี่ยมันก็
เออนะฮะ ใช่
จี้แล้วจี้อีกเบรกแล้วเบรกอีก
ใช่
เสียความรู้สึกนะเขาเรียกสุขภาพจิตเสียอืม
อ่ะ คนที่เป็นผู้แทนเนี่ยนะมันจะต้องมีจิตสำนึกของที่มา
ค่ะ
และต้องเข้าใจที่ไป
เพื่อส่วนรวมเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม
ถูกไหมฮะคือที่มาคือใครเป็นคนเลือกเราเข้ามาแล้วที่ไปเราต้องไปในตามเจตนารมณ์อย่างที่เขาเลือกเรามาถูกไหมครับ
เลือกคุณมา ถูก
แต่หลายทีเนี่ยเราจะพบว่าผู้แทนเนี่ยสนใจแต่ที่มา แต่ไม่สนใจที่ไป
แต่ไม่นะ ก็แสดงว่าไม่มีอนาคต
ก็แล้วแต่บาง
เลือกไปแล้วไม่มีอนาคตเหรอ
บางทีอนาคตก็ถูกยุบก็มีเหมือนกันนะ
ไม่มีอนาคตใหม่ๆเลย
ไม่มีอนาคต <laughs> คือประเด็นก็คือว่าจะไปยังไงก็ได้
โอ้ย
ขึ้นต้นมายังไงฉันไม่สนใจฉันไม่มีหลักฐานยังไงมาก็แล้วแต่ฉันจะไปยังไงก็เรื่องของฉันเออถูกไหม
ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ ต่อไปกลายเป็นพวกกัญชา
เออแล้วก็บางทีเลือกไปอีกทีนึงเอาไปอยู่อีกพรรคนึงแล้วไปอยู่แล้วมันยังไงกันเนี่ยถูกไหมฮะ
พูดวันนี้ตอนหาเสียง
เออแต่พอถึงเวลาปั๊บเอามันสัตว์เปลี่ยนไปฉันนี่มาถึงเวลาวันนี้ฉันไม่เอาวันนี้แต่พอไปเลือกเขาไปถึงปั๊บฉันเอาอย่างนี้
ถึงเวลา
อะไรอ่ะ
ก็ฉันพูดวันนั้นแต่ณวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนแล้ว
เออ เออ
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ปัจจุบันโอ้
ถูกไหมฮะ ซึ่งถ้าเราไปเจอลักษณะคนที่เป็นผู้แทนอย่างนี้มันมันไม่ได้ต้องการให้ไปเป็นผู้แทนเราหรอกต้องการให้เราเลือกเขาเป็นผู้แทน
ใช่
ถูกไหมฮะ
อืม
แล้วเขาขออำนาจของการเป็นผู้แทนแล้วจากนั้นเขาจะทำอะไรก็ได้ คนมันถึงเอื่อมระอามันถึงเบื่อพอถึงเวลาเลือกตั้งคนก็ไม่อยากไปเลือก
โอ้โห จริง จริงจริง
พอไปเลือกเสร็จแล้วมันก็ทำตามใจมันน่ะ
นี่ไงนี่ไง
ถูกไหมฮะ ไปให้ฉันทานุมัติให้มันไปทำอย่างเงี้ยคนมันก็เบื่อหน่ายหมดถูกไหมครับ
เออพี่กำลังมองนะว่าสสหลายๆคนที่เราดูเป็นสสน้ำดีน่ะเหมือนไม่มีอนาคตในเวทีนี้นะหลายต่อหลายคนนะ
เออ ใช่ไหม
เขาหลบหลีกไปเลยนะแสดงว่าเวทีนี้เป็นเวทีของคนจำเพาะเลยนะ
เออ เออ
เป็นคนประเภทนี้เลยนะ
เออ
ที่ขึ้นไปบนเวทีนี้เพราะนั้นคนที่ไม่จำเพาะลักษณะบุคลิกนี้
ใช่
อย่าโดดขึ้นมาอยู่ในเวทีนี้เป็นอันขาด
อ่า บางคนเนี่ยเข้าไปเป็นผู้แทน
เออ
บางคนไม่เหมือนกันนะก็ยอมรับ
ค่ะ
บางคนพูดเก่ง
ค่ะ
เข้าไปในสภาก็จะพูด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 
ค่ะ
แต่ดีแต่พูดไม่เคยทำถูกไหมฮะแต่บางคนก็ทำเก่งแต่อาจจะไม่เคยพูดแต่อย่างน้อยสุดทำเก่งเนี่ยก็ยังดีถูกไหมฮะก็ยังมีประโยชน์แต่บางคนทำก็ไม่ทำพูดก็ไม่พูด
อ้าว ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
เข้าไปนั่งหลับนั่งตื่นอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับ
เออ
อย่างนี้ก็เสียเปล่าถูกไหมครับ
อือฮึ
ไม่มีประโยชน์เอาไปแค่นับจำนวนตัวเลขให้มันเต็มเอาไปให้มันครบวาระเท่านั้นไปมีทำไม
โอ้โห โอ้โห
เปลืองอากาศในห้องประชุม
หนึ่ง
เปลืองที่นั่ง
สอง
เปลืองแอร์เปลืองสารพัดถูกไหมครับ
สาม เบืองภาษีเรา
แล้วตอนหลังเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรเราเนี่ยนะในสภาเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็ทำตัวให้เหมือนกับคนกรุงเทพ
คือ
มีน้ำท่วมในสภาด้วยถูกไหมครับ อยู่ๆก็ล่วง
<laughs> นี่ขนาดยังไม่ทำพิธีเปิด ยังไม่ได้ทำพิธีเปิด
น้ำ น้ำท่วมในสภาเพราะฉะนั้นคุณอยู่ในสภาก็อยู่เหมือนอยู่บนท้องถนนถูกไหมประเดี๋ยวเดียวน้ำท่วมเต็มไปหมดเลย
อ่า มีวิถีชีวิตร่วมกัน
มันมาอีท่าไหนของมันกันถูกไหมครับ
ก็นั่นน่ะสิเขาใช้เทคนิคอะไรในการก่อสร้าง
แล้วใคร เออ
ต้องถามลงไปดูแล้วผู้รับเหมาคือใคร
เออ
ใครติดต่อเปิดโอกาสให้ผู้รับเหมานี้เข้ามา
เออ
ต้องสืบสวนหารากหรือต้นเหตุของปัญหาแล้วล่ะอย่าอยู่เฉย
เออ แล้วขอโทษทีผู้แทนบางคนไม่ได้ทำหน้าที่ ตัวเองเป็นยังไงไม่รู้
อือฮึ
ไมโครโฟนที่ตัวเองพูดนะแพงกว่าตัวราคาผู้แทนอีก
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ไอ้ไมค์ที่แหย่ขึ้นมาเนี่ยแพงกว่าตัวผู้แทนอีก
ไอ้ยะ
มูลค่าของผู้แทนถูกกว่ามูลค่าของไมโครโฟน
เอามาดิ
ไม่ <laughs> เพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นจิตสำนึกนะ
อือฮึ
บางทีเราเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปการเมืองเรื่องอะไรต่างๆอันดับแรกเลยคือคนที่จะเข้ามาสู่การเมืองนี้ท่านต้องมาด้วยความบริสุทธิ์ใจก่อน
เราต้องตีความหมายให้เข้าใจตรงกันแล้วล่ะ
อืม
เพราะบางทีเราเข้าใจอย่างเขาเข้าใจอย่างเราคาดหวัง
เออ
อย่างหนึ่งเขาคาดหวังอีกอย่างหนึ่งแต่เขาได้มีโอกาสในเวทีนั้นเราไม่มีโอกาสที่ไปอยู่ในเวทีนั้นเราก็ฝากเขาไปทำหน้าที่ในเวทีนั้น
อืม เออ
แต่เป้าหมายของเขาไม่ใช่อย่างที่เราตั้งเป้าหมาย
เออ
นี่ไงมันเลยเกิดความไม่ลงตัวของกันและกัน
ซึ่งสุดท้ายปลายทางปั๊บเนี่ยเราต้องผดุงระบบนี้ไว้ให้ได้อย่าให้คนเบื่อ
เอออย่าให้คนเบื่อนะคะ
ถูกไหมฮะ
อย่าให้คนเบื่อในระบอบประชาธิปไตยนะคะ
ถ้าเบื่อหรือท้อแท้แล้วเขายิ่งทิ้งมันจะยิ่งพาเข้าไปสู่ความล่มจมกันใหญ่ถูกไหมครับ
โอ้โหประเทศจะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
ล้มละลาย
อ่า
เราล้มละลายทางความคิดเราล้มละลายทางการเงินไม่ว่าแต่อย่าล้มละลายทางความคิดเป็นอันขาดนะคะ
อ่า
เราจะเสียโอกาสในประเทศที่ก้าวไปทันโลกคนอื่นเขาอันนี้ก็อยากจะฝากบอกไว้เลย ยิ่งสูงจะไม่หนาว อ่าเขาเคยพูดว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว
ครับ
แต่ที่นี่บอกว่ายิ่งสูงจะไม่หนาว ถ้าเข้าใจเข้าถึงกัน
อ๋อ
ผู้ใหญ่ไม่ปิดกั้น เอ่อผู้ใหญ่ไม่ปิดกั้นช่วยผลักดันผู้น้อยตาม
อ่า
ผู้น้อยอบอุ่นใจทางโปร่งใสผู้ใหญ่นำ
อ่า
สองมือช่วยฉุดข้ามอุปสรรคหนักรือมี
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ